มาร่วมลดคาร์บอนให้เป็นศูนย์ด้วยพลังงานจากโซล่าเซลล์กันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Solartech Center วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้คุณฟังกันนะครับ ว่าด้วยเรื่องของ Net Zero ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่มากๆ ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกเลยนะครับ แล้ว Net Zero มันคืออะไรกันล่ะทำไมถึงกลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับโลกได้ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้คุณได้รู้กันครับ Net Zero คือการไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศเพิ่มเติม หมายความว่าเราต้องทั้งลดการปล่อยก๊าซให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และทั้งกำจัดก๊าซในปริมาณที่เทียบเท่ากันกับการปล่อยที่เกิดขึ้น คำว่า Net Zero มีความสำคัญกับโลกและมนุษย์เรามากนะครับ เพราะหากมีก๊าซเรือนกระจกและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง โอกาสที่หยุดยั้งภาวะโลกร้อนก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ถ้าหากเราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของ Net Zero ได้ เราก็ต้องกอดคอกันเดินไปสู่จุดที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกนั่นเองครับ เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2065 และการเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 ที่ไทยประกาศเอาไว้ในการประชุม COP26 ถือเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย การปรับตัวที่จะช่วยลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ได้มากที่สุด คือ การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และการผลิตไฟฟ้าใช้เองจากพลังงานหมุนเวียนนั่นเองครับ เช่น ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งบนหลังคา หรือที่เรียกกันว่าโซลาร์รูฟ การปรับเปลี่ยนดังกล่าวนอกจากจะช่วยให้สามารถลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ได้แล้ว ยังได้ผลประโยชน์โดยตรงทั้งประหยัดและลดต้นทุนพลังงานอีกด้วยครับ อย่างบ้านนักธุรกิจชาวเยอรมันท่านนี้ เห็นความสำคัญของพลังงานสีเขียว
First, I think for environmental reasons, because it's clean energy. Secondly, it's an investment where I can get, I think if your power consumption is high, 2,000 or more baht in a month, then it's worth doing for environmental reasons and also for cost reasons, because you will have your money back after 4 to 8 years, it depends. And I can also recommend this company because their work seems to be pretty well done. They did a very clean job and everything looks professional. I think having the installation helps with the conscience while using the electricity, because we can produce it ourselves and it's green energy, so we don't make the world a lot dirtier while consuming energy. On top of that, it saves money in the future.
และท่านนี้ศึกษาและค้นหาบริษัทมาหลายแห่ง เพื่อต้องการติดตั้งเหมือนบ้านที่อาศัยที่ต่างประเทศ ก็เคยใช้มาก่อนแล้วเห็นว่าประหยัดได้จริงๆครับ
พูดถึงเรื่องของการ save ค่าไฟนี่แหละ เพราะว่าอยู่ที่นู่นเขาจะใช้ระบบไฟฟ้าแม้กระทั่งรถยนต์ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นรถไฟฟ้า เพราะจะต้องตื่นเช้าขึ้นมาชาร์จแบตให้กับรถยนต์ ก็ติดฮีเตอร์ตามบ้าน เขาก็จะต้องใช้โซล่า เพราะอย่างบ้านแกก็คือเต็มหลังคาเลย ใช้แทบทุกหลังคาบ้านเลยนะ ส่วนมากเขาจะใช้โซล่ากันค่ะ ควบคู่กับไฟบ้านเหมือนที่เรากำลังใช้กันอยู่นี่แหละ ส่วนมากคนที่เขาคิดอยากจะติดเนี่ย คือหนึ่งเขาจะต้องคิดเกี่ยวกับการประหยัดจากค่าไฟฟ้านะคะ ก็คือเป็นการ save จากค่าใช้จ่ายค่าไฟ 2อาจจะเป็นการมองในการลดภาวะโลกร้อนก็ได้ นะคะ 3บ้านเราแดดแรงอยู่แล้ว เหมาะสมมากที่จะใช้ ในอนาคตเนี่ยคือค่าไฟมันจะต้องสูงขึ้นแน่นอน แล้วก็คือจะต้องมองการไกลว่าเราต้องใช้โซล่านำมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์เพื่อที่จะได้ประหยัดเงินของเราได้
เช่นเดียวกับท่านนี้ที่สนใจเรื่องพลังงานและศึกษาข้อมูลอย่างต่อเนื่อง จึงเลือกติดโซล่ารูฟเป็นตัวช่วยในการลดพลังงานครับ
I think it is important to do something for the nature now, and so we make the solar system. Because this is the future of the world, to produce electric with a clean system.
คือว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายว่าเดือนนี้เราจะผลิตโซล่าได้มากแล้วเราก็ขายคืนให้รัฐบาลอะไรประมาณนี้ไม่ได้หวังอะไรเพียงแต่ว่าเราอยากติดตั้งคือเราอยากช่วยลดโลกร้อนทำสิ่งแวดล้อม ให้ดีอะค่ะ
สำหรับท่านนี้ใช้ชีวิตในวัยเกษียณท่ามกลางธรรมชาติ เป็นอีกท่านหนึ่งที่เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมครับ
Nur aus dem Grund wegen Umweltschutz. Also ich mache das in erster Linie wegen Umweltschutz, weil man die Energie selber produziert mit der Sonne. Regenerative Energie, das ist der Hauptgrund. Der zweite Grund ist halt, dass man sich auch Geld erspart, wenn man sowas macht. Das ist es.
ก็เหตุผลหลักเลยก็คืออยากจะช่วยสิ่งแวดล้อม เพราะว่าไฟฟ้าที่ผลิตออกมา มันมาจาก coal power เป็นการแบบเพิ่ม CO2 ในสภาพแวดล้อมเรา เพราะผมชอบ green energy มาก ก็คือพลังงานสะอาด และเหตุผลที่ 2 ก็คือความประหยัดเงิน เพราะว่าประหยัดเงินได้เยอะมาก
Meiner Meinung nach Also wie gesagt, es geht in erster Linie um Umweltschutz. Weil wenn alle Menschen, die es sich leisten können, Solaranlagen aufs Dach machen, dann spart man unheimlich viel CO2 ein. Natürlich kann das nicht jeder machen, weil so eine Solaranlage kostet ein bisschen Geld. Aber wenn man sich das leisten kann, sollte man das eigentlich machen. Nur Umweltschutz aktiv zu betreiben.
ก็เลยอยากจะแนะนำคนที่มีงบในด้านนี้จริงๆ ก็คือให้แนะนำมากๆ ให้ซื้อโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยโลก เพราะว่า CO2 เป็นปัญหาที่ใหญ่มากในตอนนี้แล้วมันมี benefits ที่ดีเยอะมากครับ ช่วยประหยัดตังค์ทำให้เราแบบสบายใจ แล้วก็รู้สึกดีมากครับที่ได้ช่วยโลก และเป็นแบบส่วนหนึ่งในการลด CO2 ในโลกนี้ครับ
Net Zero เป็นวาระระดับโลกที่ต้องการการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย และการผลักดันอย่างจริงจัง การเลือกใช้พลังงานสะอาดจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราทุกคนจะสามารถมีส่วนร่วมได้จริงๆนั่นเองครับ